ค่ะไทยกอและคางคกดิ้นไปเลยค่ะไอ้พวกหาเนี่ยดิ้นจนคอเคล็ด ส่วนชั้น14นะคะไม่ว่าจะเป็นเทพไทย นะเพิ่งออกจากคุกมาเนี่ยยังปากแจ๋ว นะคะแล้วก็เป็นบรรดา อย่างเช่นไอ้หยุ่นเนี่ยไอ้โล้นหยุ่นเนี่ยก็เหมือนกันไม่รู้เป็นหาอะไร มันคงจะมีความสุขมากนะคะถ้าเห็นทักษิณเนี่ยกลับไปติดคุกและถ้าเกิดว่าเขาไม่กลับไปติดคุกเนี่ยนะคะบอกว่าเดียนบอกว่ามึงเอาหัวโขกกำแพงตายไปเลยค่ะ คือกูไม่รู้จะช่วยอะไรมึงได้อะ เรื่องทั้งหมดเนี่ยนะคะดิฉันบอกว่าอยากพูดอะไรพูดไปอยากแซะยังไงแซะไป หรือแม้กระทั่งที่ไปให้กันมาธิการเนี่ยนะคะ แล้วก็จะแต่งตั้งนะคนเนี่ยเพื่อเข้าไปขอดูเนี่ยทางจุฬาเขาบอกแล้วทางโรงพยาบาลตำรวจเขาบอกแล้วค่ะว่า มึงจะไปหาใครที่อนุญาตมึงได้ก็เชิญแต่ว่าทางโรงพยาบาลตำรวจไม่มีอำนาจ เขาไม่ให้ นึกออกไหมคะเขาพูดทำนองว่าถ้าเกิดว่ามึงมีปัญญาจะไปร้องใคร ที่เขามีอำนาจสั่งนะคะให้มึงเข้าไปเยี่ยมทักษิณในโรงพยาบาลตำรวจได้มึงก็ไปหามาแต่สำหรับกูเนี่ยนะคะกูไม่อนุญาตจบไหมคะ ดิ้นไปเลยค่ะ ดิฉันบอกได้เลยค่ะว่ามึงอย่าดิ้นอย่างเดียวค่ะมึงชักเลยค่ะ มึงชักเอาให้แงกแงกแงกเลยค่ะ และดิฉันถูกด่าขนาดนี้ถามว่าทำไมยังมาเชียร์เพื่อไทยอยู่ก็กูอยู่ข้างที่ถูกไง เพื่อไทยทำอะไรผิด ผลงานก็มี มึงไม่เคยมีผลงานเลยดิฉันไปถามเด็กวัยรุ่นน่ะใครๆก็ปรามาสเด็กวัยรุ่นว่าโอ้โหถูกล้างสมองจะเลือกแต่คนรุ่นใหม่ไม่ใช่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเด็กผู้ใหญ่หรือจะเป็นวัยรุ่นเขาก็มีสมองค่ะมีทั้งคนมีสมองและไม่มีสมอง เด็กวัยรุ่นที่มีสมองดิฉันถามเลยค่ะว่าถ้ามีการเลือกตั้งใหม่ ระหว่างก้าวไกลกับเพื่อไทยจะเลือกใครเขาบอกว่าเพื่อไทยอ้าวเราก็งงค่ะก็ตกใจอ้าวทำไมไม่เลือกนะเขาบอกว่า ก็ยังไม่มีผลงาน ก็เพื่อไทยมีผลงาน เขาฉลาดกว่าพวกผู้ใหญ่นะที่แก่เพราะเกิดนานนะเฒ่าเพราะอยู่นาน แก่เพราะกินข้าวเฒ่าเพราะเกิดนานมึงขยันหายใจไงมึงยังไม่ตายสักทีอ่ะ เด็กๆพวกนี้เขารู้หมด นะเอาความรักความชอบได้ยังไงมาใช้กับการบริหารบ้านเมืองไม่ได้ มึงต้องดูว่าเขามี ความสามารถมึงต้องดูว่าเขามีประสบการณ์มึงต้องดูว่าเขามีผลงานให้เห็น และมึงไปชื่นชมกับคนที่ไม่ได้ทำหาอะไรเลยแม้แต่ตัวเองนะยังไม่ดูเลย เลินเล่อ นะ คือพูดง่ายๆว่าดูแลตัวเองยังไม่ได้มึงจะดูแลคน60-70 ล้านคนน่ะเขาไม่เชื่อถือมึงไง นะเพราะฉะนั้นมึงจะเกิดอะไรขึ้นมึงไม่ต้องมาด่าเพื่อไทยแล้วจะเกิดอะไรขึ้นมึงไม่ต้องมาด่าพวกนางแบกนายแบกทั้งหลายเขาเต็มใจแบกค่ะมึงไม่ต้องมาเป็นห่วง เคยบอกแล้วบางคนบอกว่ามึงแบกจนหลังหักไม่เป็นไรค่ะ กูจะแบกจนหลังหักหลังแดเดี้ยงยังไงกูมี30 บาทรักษาทุกโรคจบไหมไม่ต้องเสือก นะฮะกูจะแบกยังไงก็เรื่องของกู คือกูแบกหรือกูแบกบนหัวมึงมึงค่อยมาพูด นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะสรุปเลยก็คือดิฉันเองก็ยังเชื่อมั่นพรรคเพื่อไทย นะเป็นรัฐบาล นะแล้วอะไรคุณทำไม่ได้ คุณจบเหมือนกันนะ เพราะนี่คือนโยบายที่คุณได้ให้กับไว้กับประชาชนแต่ ในขณะเดียวกันดิฉันพูดเลย ถ้านโยบายดิจิทัลวอลเล็ตทำไม่สำเร็จจะไม่มีใครด่าเพื่อไทยค่ะเขาด่ามึงค่ะเขาด่าผู้ที่คัดค้านเอาไหมล่ะ เพราะตัวดิฉันเองเนี่ยเลือกเพื่อไทยเนี่ยนะคะขอให้เพื่อไทยเป็นรัฐบาลและบริหารประเทศชาติเราจะได้ประโยชน์ทางอ้อมอยู่แล้ว เมื่อรัฐบาลมีเงินเยอะๆนะคะสมมุติว่าเขาได้อีกสมัยหนึ่งเนี่ย นะคะเขาบริหารไปประเทศมีเงินได้รับความเชื่อมั่นมีการลงทุนเดี๋ยวชั้น14นะคะถ้าพ้นโทษออกมาหรือเขาได้กลับมาดิฉันเชื่อว่าความเชื่อมั่นจะกลับมาทั้งคนในประเทศแล้วก็ต่างประเทศด้วย มันรู้ค่ะมันถึงไปแซะชั้น14มันรู้ว่าชั้น14คือกล่องดวงใจของพรรคเพื่อไทยและชั้น14คือกล่องดวงใจของประชาชนส่วนใหญ่ เพราะฉะนั้นมันก็จะไปแซะตรงนั้นแต่ดิฉันถามว่าคนที่มีจิตใจปกติ นะคะก็ต้องรู้ว่ากรณีอย่างนี้มันไม่ได้เกิดกับทักษิณคนเดียว ไม่ว่าจะเป็นสุเทพไม่ว่าจะเป็นสนธิไม่ว่าจะเป็นกลุ่มนะพันธมิตรกปปสหลายๆคน อายุเกิน70เนี่ยนะคะก็ได้รับอะไรต่ออะไรอยู่แล้วมันไม่ได้เป็นอภิสิทธิ์อะไรเลย ส่วนกรณีของการที่บอกว่าทำไมนะถึงจะมามีการแก้อะไรตรงนั้นตรงนี้เรื่องนี้เขาดำเนินการมาตั้งแต่ปี58 59แล้วค่ะ เสร็จแล้วเนี่ยนะเขามาใช้มาทำจริงๆก็คือปี60และมาประกาศตรงนี้ถามว่า ทั้งหมดที่คสช.ทำมาเนี่ยนะเพื่อที่จะมาได้ให้ประโยชน์กับทักษิณเหรอ มันต้องควายขนาดไหนถึงคิดอย่างนั้นแล้วคสช.เขาควายเหรอฮะ เขาจะมาทำประโยชน์ให้กับคนที่ นะเป็นพี่ชายของคนที่เขาทำอำนาจยึดอำนาจมาเหรอมึงคิดกันให้ดีๆมึงอย่ามาตีขลุมมึงอย่ามาชี้นำและมึงอย่ามาบิดเบือนอย่างนี้อายตัวเองบ้าง ที่พวกมึงเนี่ยออกมาเย้ยวๆกันทั้งหมดเนี่ยบอกรักชาติเนี่ยมึงเคยทำอะไรเพื่อชาติอ่ะ เอาง่ายๆนะไอ้พวกเนี้ย ที่ออกมานู่นนี่นั่นโอ้โหรักในความยุติธรรมเหลือเกิน แต่ทำไมพวกมึงยึดสนามบินแต่ทำไมพวกมึงยึดทำเนียบ แต่ทำไมพวกมึงยึดสถานที่ราชการ มึงรักชาติภาษาอะไร ในขณะเดียวกันนะคะมึงเคยทำ พูดง่ายๆมึงเคยทำอะไรที่เป็นประโยชน์ของกูไหมไม่เคย มึงเคยคิดอะไรที่ทำให้ประโยชน์นั้นตกอยู่กับประชาชนไหมไม่เคย แต่ทักษิณทำ30 บาทโอท็อปนะคะแล้วก็ยังมีเอื้ออาทรนู่นนี่นั่น ทำหวยบนดินนะคะปราบยาเสพติด ปราบผู้มีอิทธิพล ทั้งหมดที่ทำมาเนี่ยนะคะมันก็เลยทำให้เกิดการลงขันและจัดการกับทักษิณ จำได้ไหมคะมีนักธุรกิจคนหนึ่ง นะคะหนีแชร์หอบเงินไปเป็นพันล้านไปอยู่เมืองนอกจนกระทั่งหมดอายุความ หอบเงินกลับมามาให้สัมภาษณ์สื่อ บอกว่าขนเงินมาพันล้านเพื่อล้มทักษิณ จำกันได้มั่งไหมคะ เพราะฉะนั้นดิฉันบอกว่าทักษิณจริงๆแล้วไม่ควรที่จะต้องมีคดีหรือติดคุกแม้แต่วันเดียวด้วยซ้ำไปพวกมึงจำเอาไว้ด้วย คนที่ถูกรัฐประหารนะคะกลับกลายเป็นคนที่มีคดีติดตัวเยอะแยะมากมายแม่งก็ด่าอยู่นั่น ส่วนคนที่ทำลายประเทศจริงๆก็คือคนที่ยึดสนามบินยึดทำเนียบยึดสถานที่ราชการ นะแล้วเที่ยวตบทรัพย์เขาไปทั่วแม่งยกย่องว่าเป็นคนดีรักชาติกูอยากจะรู้นักว่า นะตรรกะแบบนี้มึงคิดกันออกมาได้ยังไง ทักษิณเนี่ยก่อนที่เขาจะไปเนี่ยเขาถูกรัฐประหารค่ะ ตอนที่เขาไปเนี่ยเขาไม่ได้มีคดีอะไรเลยค่ะ และเขาไม่ได้หนีคดีอะไรด้วยตอนนั้นเนี่ยก็คือเขาไปประชุมที่สหประชาชาติ ไปกับสุรเกียรติเสถียรไทยนี่แหละ แล้วทางนี้ก็ยึดอำนาจ หลังจากนั้นก็มีคดีต่างๆมามากมาย เสร็จแล้วเนี่ยเขาก็กลับมาเพื่อมาฟังคำตัดสินสุดท้ายถูกยึดทรัพย์ เป็นมึงมึงอยู่เหรอคะ กูถามมึงแค่นี้แหละค่ะ อย่าด่ากันให้มันเกินไปคนมันยังจำได้ค่ะ แล้วเด็กรุ่นใหม่เนี่ยนะครับเพียรมาพูดอย่างนู้นอย่างนี้เนี่ยเขาก็ไม่เก็ตค่ะ เขายังงงเลยว่าอะไรกับทักษิณนักหนาเนี่ย นะคะคือคนที่เกลียดทักษิณเนี่ยมึงพูดออกมาเลยว่ามึงไม่ได้เกี่ยวกับชาติเลยหรอกกูเกลียดมันแค่นี้จบพอเข้าใจได้ แต่มาอ้างเพื่อชาติเพื่อระบบยุติธรรมอะไรนะคะประเทศนี้ระบบยุติธรรมล้มเหลวหมดแล้วระบบยุติธรรมล้มเหลวตั้งแต่มีการยึดอำนาจ รัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชนแล้วก็มึง นะคะ ไทย PBS เนี่ยนะฉันบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะต้องใช้ภาษีของประชาชนถ้าดิฉันจำไม่ผิดเนี่ยปีหนึ่ง 2,000 ล้าน ในการดำเนินการในการทุกอย่างเนี่ย เพราะฉะนั้นถ้านะคะยังคงทำอะไรที่เป็นการสวนหรือขัดแย้งกับประชาชนส่วนใหญ่ นะคะ น่าจะพิจารณาตัวเองนะคะ ทุกวันนี้ก็คือเป็นสื่อที่ไม่ได้ก่อให้เกิดรายได้อะไรเลยในขณะที่พิธีกรแต่ละคนเนี่ยนะที่นั่งกินเงินเดือนภาษีประชาชนอยู่เนี่ยนะลอยหน้าลอยตา แต่ที่จะพูดอะไรหรือทำอะไรที่มันค้านดิฉันบอกว่าบางรายการก็ทำทีเป็นว่าเหมือนเสนอข่าวเป็นกลางมึงไม่เป็นกลางเลยค่ะดูยังไงก็รู้มึงเอียงแต่ถามว่ามึงจะเอียงทำไมคะ นะมึงเอียงไปเข้าข้างคนที่มันไม่ได้ถูกกฎหมาย นะคะแต่มึงกลับกลายเป็นว่าวันนี้มึงมาจัดมึงมาด่ามึงมาอะไรกับคนที่เข้ามาอย่างถูกกฎหมาย ส่วนในพวกที่มากับรถแห่เนี่ยนะคะได้ดิบได้ดีนะคะเชิดชูกันเข้าไป แม่บอกตรงๆเลยนะคะดิฉันพูดเลยนะคะว่า ตอนที่ ไปถามประชาชนเรื่องดิจิทัลวอลเล็ตเนี่ยนะคะดิฉันพูดเลยค่ะว่าไม่มีใครค้านเลย ทุกคนอยากได้ด้วยซ้ำไปแล้วเขารอด้วย นะคะหลายๆคนบอกเลยค่ะว่า เรื่องการที่ฉันถามว่าแล้วเรื่องใช้ดิจิทัลวอลเล็ตยากไหมเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาก็เรียนรู้ได้เองขอให้ได้ เนี่ยค่ะเห็นไหมฮะ อ่ะ วันนี้ก็ขอบคุณทุกๆคนมากๆนะคะที่เข้ามาแล้วก็ อย่าลืมนะคะ เดี๋ยวถ้าเสื้อมานะคะดิฉันก็จะขออนุญาตนะคะที่จะ ทำการ แจกให้ คือให้อะนะคะอย่าเรียกว่าแจกเลยให้เพราะว่ามันไม่ได้มีเยอะแล้วก็ ดิฉันเองก็อยากจะแบบคือมีคนอยากได้ แล้วก็มีความ